เขาบอกว่ามีภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยค่ะสร้างรายได้จากภูมิปัญญาการทำกะปิที่สืบทอดกันมากลุ่มวิสาหกิจชุมชนในสุราษฎร์ได้พลิกโฉมกะปิคัดน้ำให้กลายเป็นกะปิผงหรือว่ากะปิแห้งไม่เพียงแต่เพิ่มความสะดวกแก่ผู้บริโภคค่ะแต่ว่ายังเป็นการเปิดประตูสินค้าไทยสู่ตลาดโลกอีกด้วย ที่ตำบลท่าเคยอำเภอท่าช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนางวันจุรีสุวรรณรัตน์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารตำบลท่าเคยก็บอกว่ากลุ่มเนี่ยค่ะได้นำภูมิปัญญาการผลิตกะปิคัดน้ำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในรูปแบบกะปิผงหรือว่ากะปิแห้งค่ะเพื่อว่าขายให้ลูกค้าที่ว่ากินกะปิบริโภคกะปิคัดน้ำโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าคนไทยในต่างประเทศซึ่งที่มาของการพัฒนากะปิผงนี่ก็เริ่มจากเสียงเรียกร้องของลูกค้าที่ว่าต้องการนำกะปิคัดน้ำติดตัวเนี่ยไปต่างประเทศแต่ว่ามันจะติดปัญหาเรื่องน้ำหนักและก็ความยุ่งยากในการพกพาทางกลุ่มเขาก็คิดค้นละค่ะว่าจะทำให้เนื้อกะปิแห้งโดยการตากแดดจนหมดน้ำแล้วนำมาบดเป็นผงและก็บรรจุในซองขนาดสามสิบกรัมขายในราคาซองละสามสิบห้าบาทหรือว่าสามสองร้อยเท่านั้นเองค่ะผลิตภัณฑ์กะปิก็สามารถที่จะใช้ปรุงอาหารได้อย่างเช่นหนึ่งซองใช้สำหรับอาหารซองหม้อเล็กเหมาะกับคนที่ว่าบริโภคที่ว่าไม่ต้องการกินเคยหรือว่ากะปิโดยตรงนะเพื่อเลี่ยงกลิ่นติดมือกันกะปิคัดน้ำหนึ่งกิโลกรัมเขาบอกว่าจะสามารถผลิตเป็นกะปิแห้งเนี่ยค่ะได้ประมาณครึ่งกิโลกรัมเลย
อืม อืม ครับ โอ้ลดอ้ายไปครึ่งโลเลยนะครับ
อืมค่ะ
หลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งในจังหวัดสุราษฎร์กรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงกลุ่มคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะครับเช่นออสเตรเลียสหรัฐ จีนเยอรมันนะครับทางเพื่อบริโภคเองและก็แบ่งปันให้คนไทยในชุมชนต่างแดนได้ลิ้มลองโดยทางกลุ่มนะครับได้ทดลองพัฒนากะปิผงเนี่ยมาประมาณสองสามปีแล้ว
อืม
แล้วก็ได้เริ่มรับผลตอบรับดีในปีนี้นะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากท้องถิ่นที่สามารถเพิ่มมูลค่าและก็สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะครับพันธุ์พืชก็ตามมานะครับนะการผลิตกะปิผงเนี่ยต้องอาศัยสภาพอากาศที่ดีและใช้เวลาหลายวันต่อรอบนะครับซึ่งเป็นข้อจำกัดสำคัญหากมีการทำรุ่นเครื่องมือนะครับนะในการอบแห้งนะเทคโนโลยีนะครับอาจจะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตและขยายตลาดได้มากขึ้นผู้สนใจนะครับนะสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ผ่านทาง
อืม
Facebook นะครับกะปิทาเคย หรือว่า Facebook นะครับวันจุรีสุวรรณรัตน์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หก สอง สอง ห้า หก หนึ่งนะครับนะพี่วันจุรีนี่แกก็พัฒนากันไปเรื่อยนะครับนี่คนเก่งของถาช่างก็แล้ว
อืม ค่ะ อ่า
เอาเลยครับ